ปัญหาและเฉลย วิชาธรรมวิภาค นักธรรมชั้นเอก สอบในสนามหลวงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ข้อหนึ่ง อุเทศว่า สูทั้งหลายจงมาดูโลกนี้ โลกในที่นี้หมายถึงอะไร คนมีลักษณะอย่างไรชื่อว่าหมกอยู่ในโลก ตอบ หมายถึง โลก โดยตรงได้แก่แผ่นดินเป็นที่อาศัย โดยอ้อม ได้แก่หมู่สัตว์ผู้อาศัย ผู้ไร้วิจารณญาณ ไม่ยังเห็นโดยท่องแท้เพลิดเพลินในสิ่งอันให้โทษ ละเลงจนเกินพอดี ในสิ่งอันอาจให้โทษ ติดในสิ่งอันเป็นอุปการะ จนถอนตนไม่ออก คนมีลักษณะอย่างนี้ ย่อมได้รับสุขบ้าง ทุกข์บ้าง แม้นสุขก็เป็นสุขเพียงสามิตสุข สุขอันมีเหยื่อล่อใจ เป็นเหตุให้ติด ดุจเหยื่ออันเบ็ดเกี่ยวไว้ฉะนั้น ข้อสอง นิพพิทาคืออะไร ปฏิปทาเครื่องดำเนินให้ถึงนิพพิทานั้น อย่างไร ตอบ นิพพิทาคือความหน่ายในทุกขันธ์ อย่างนี้คือ พิจารณาเห็นด้วยปัญญาว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงเป็นทุกข์ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตา ย่อมเกิดนิพพิทา เบื่อหน่ายในทุกขันธ์ ไม่เพลิดเพลิน ยึดมั่นหมกมุ่น อยู่ในสังขารอันยั่วยวนเสน่หา ข้อสาม วิราคะ ได้แก่อะไร คำว่า วัตตุปัจเฉโท ทำเข้าไปตัดเสียซึ่งวัตตะ มีอธิบายว่าอย่างไร ตอบ ได้แก่ความสิ้นกำหนัด อธิบายว่า วัตตะ หมายเอาความเวียนว่ายตายเกิดด้วยอำนาจกิเลสกรรมและวิบาก วิราคะเข้าไปตัดความเวียนว่ายตายเกิดนั้น เรียกว่า วัตตุปัจเฉโท ทำเข้าไปตัดเสียซึ่งวัฏฏะ ข้อสี่ ความหลุดพ้นอย่างไร เป็นสมุจเฉทวิมุตติ จัดเป็นโลกิยะหรือ โลกุตระ ตอบ ความหลุดพ้น ด้วยการตัดกิเลสได้เด็ดขาด ได้แก่อริยมรรค จัดเป็น โลกุตระ ข้อห้า ทำอะไร เป็นยอดแห่งสังคตธรรมเพราะเหตุอะไร ตอบ อถังคิกมรรคเป็นยอดแห่งสังคตธรรม เพราะองค์แปดแต่ละองค์แต่ละองค์ ของอถังคิกมรรค ก็เป็นธรรมดีๆ รวมกันเข้าทั้งแปด ย่อมเป็นธรรมดียิ่งนัก และเป็นทางเดียว นำไปถึงความดับทุกข์หรือถึงความหมดจดแห่งทัศนะ ข้อหก สันติ ความสงบ เกิดขึ้นที่ใด มีปฏิปทา ที่จะดำเนิน อย่างไร ตอบ เกิดขึ้นที่กาย วาจาใจ มีปฏิปทา ที่จะดำเนินคือ ปฏิบัติกาย วาจาใจ ให้สงบ จากโทษเวรภัย ด้วยการละโลกามิตร คือกามคุณห้า ข้อเจ็ด พระบาลีว่าสภูปธิปฏินิสโค ธรรมเป็นที่สละ อุปธิทั้งปวง ในคำนี้ อุปธิ เป็นชื่อของอะไรได้บ้าง แต่ละอย่างมีอธิบายว่าอย่างไร ตอบ เป็นชื่อของกิเลส และปัญจขันธ์ ที่เป็นชื่อของกิเลสมีอธิบายว่า เข้าไปทรง คือเข้าครอง ที่เป็นชื่อปัญจขันธ์มีอธิบายว่า เข้าไปทรงคือหอบไว้ซึ่งทุกข์ ข้อแปด คติ คืออะไร สัตว์โลกที่ตายไป มีคติเป็นอย่างไรบ้าง ตอบ คือภูมิหรือภพ เป็นที่ไปหลังจากตายแล้ว มีคติเป็นสองคือ หนึ่ง ทุคติ ภูมิเป็นที่ไป ข้างชั่ว ซึ่งเกิดจากการประพฤติทุจริต ทางกายวาจาใจ สอง สุคติ ภูมิเป็นที่ไป ข้างดีซึ่งเกิดจาก การประพฤติสุจริตทางกายวาจาใจ ข้อเก้า ในพระพุทธคุณเก้าประการนั้น ส่วนไหนเป็นเหตุ ส่วนไหนเป็นผล เพราะเหตุอะไร ตอบ พระพุทธคุณส่วนเป็นอัตตสมบัติเป็นเหตุ ส่วนปรหิตปฏิบัติเป็นผล เพราะทรงบริบูรณ์ด้วยพระพุทธคุณส่วนอัตตสมบัติก่อนแล้ว จึงทรงบำเพ็ญพุทธกิจให้สำเร็จประโยชน์แก่เวไนย ข้อสิบ ในวิสุทธิเจ็ด วิสุทธิข้อไหนบ้าง เป็นเหตุให้เกิดขึ้นและตั้งอยู่ แห่งวิปัสสนา เพราะเหตุไร จงอธิบาย ตอบ ศีลวิสุทธิ ความหมดจดแห่งศีล และจิตตวิสุทธิ ความหมดจดแห่งจิต เป็นเหตุ ให้เกิดขึ้นและตั้งอยู่แห่งวิปัสสนา เพราะผู้มีศีลไม่บริสุทธิ์ จิตย่อมไม่สงบ เมื่อจิตไม่สงบก็ยากที่จะเจริญวิปัสสนา